สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ กับทางช่อง YouTube ที่มีชื่อช่องว่าที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงหนึ่ง ที่ดินแปลงนี้อยู่ติดถนนมิตรภาพ ตั้งอยู่ที่ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา หรือโคราชนั่นเองนะครับ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่จำนวน สิบสาม ไร่ สาม งาน สี่สิบ ตารางวา ที่ดินด้านหน้าติดถนนมิตรภาพหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เมตรนะครับ ส่วนด้านหลังที่ดินติดลำรางสาธารณะ ส่วนด้านข้างถ้ายืนหันหน้าเข้าหาที่ดิน หันหลังไปที่ถนนมิตรภาพ ทางซ้ายด้านข้างติดบริษัทเซนทาโก ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมตรนะครับ ทางขวาด้านข้างติดร้านค้า ความยาวอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาเพียงแค่ เจ็ด กิโลเมตร เท่านั้นเองนะครับ ที่ดินแปลงนี้สวยมากๆเลยนะครับ ทำเลก็ดี เป็นทำเลทองเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ ที่ดินแปลงนี้ถ้าหากเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร จะอยู่ด้านซ้ายมือฝั่งขาออกนะครับ มุ่งหน้าสู่ภาคอีสาน จังหวัดขอนแก่น จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ และวัดวาอารามที่ศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งนะครับ เช่น จังหวัดอุดรธานี แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนไปกราบไหว้และขอพรขอโชคขอลาภ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี คือ คำชะโนดปู่ศรีสุโธ และย่าศรีปทุมมา ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินทำเลทองเลยจริงๆนะครับ อยู่ใกล้ตัวอำเภอปากช่องเพียงแค่เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เหมาะสำหรับการลงทุนทำธุรกิจหลายๆอย่างเลยนะครับ ที่ดินแถบๆนี้มีร้านค้าปั๊มน้ำมันและธุรกิจหลายอย่างนะครับ สนใจนัดดูที่ดินได้ทุกวันเวลานะครับ ไม่มีวันหยุดราชการเลยนะครับ หรือจะติดต่อมาทาง Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้นะครับ หรือติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรือเบอร์โทรอีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ ได้ทุกเวลานะครับผม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ทางช่องของเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงให้ท่านได้ชมอยู่เรื่อยๆเป็นประจำนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ